ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปสรุปคอมิก The Umbrella Academy ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถึงแม้คอมิกจะไม่ได้ตรงกับซีรีส์มากนัก แต่ก็ยังมีหลายจุดที่ spoil สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้ เพราะฉะนั้นก่อนดูคลิปนี้ ผมแนะนำให้ดูซีรีส์ใน Netflix ให้จบซะก่อนนะครับ หลังจากที่แวนย่าถูกจัดการ พวกเขาก็ผ่านวันสิ้นโลกมาได้ แต่ละคนต่างก็แยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง ถึงแม้บ้านอัมเบร่าจะถูกทำลายไปแล้ว แต่หมายเลขหนึ่งลูเทอร์ยังคงอาศัยอยู่ที่ shelter ใต้ดินของบ้าน ซึ่งเขาก็ตัวอ้วนขึ้นมาก เพราะไม่ทำอะไรเลย นอกจากกินและดูทีวี แต่เขาก็กินคุกกี้จนหมด เลยฝากให้อบิจิตโทรบอกให้คราวส์ซื้อคุกกี้มาให้ แต่คราวส์ไม่สนใจ และบอกให้ไปขออลิสันแทน เพราะเธอคงไม่ปฏิเสธ ด้านดิเอโก้ก็ยังทำตัวเป็นฮีโร่นอกกฎหมาย วิ่งไล่พ่อขายยาที่ไซต์ก่อสร้างของโพรมีธีอุส เพื่อสืบเรื่องการสังหารโหดที่ร้านอาหาร ตามที่เคยให้สัญญากับนักสืบลูโปเอาไว้ ด้านอลิสันก็กลับมาที่บ้านจริงๆ แต่เพื่อมาหาแวนย่าที่ตอนนี้ความจำเสื่อม และไม่สามารถขยับตัวได้ ถึงอย่างนั้นอลิสันก็ยังโกรธแวนย่าและจับเธอนั่งรถเข็นไปห้องสังเกตการณ์เพื่อให้เธอดูความเสียหายที่ตัวเองทำเอาไว้ เมืองถูกทำลาย ผู้คนหลายพันต้องไม่มีบ้านอยู่ และผู้คนอีกหลายร้อยที่ต้องตาย หลังจากนั้นอลิสันก็ออกมายืนดูรูปปั้นโปโกที่หมายเลข 5 สร้างเอาไว้ เพราะการตายของโปโกทำร้ายจิตใจเขามาก ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน หมายเลข 5 ก็กำลังเล่นพนันอยู่ที่สนามแข่งหมา แต่ตอนที่เขากำลังจะกลับขึ้นรถ กลุ่มคนในชุดประหลาดจำนวนมากก็มาล้อมเขาเต็มลานจอดรถไปหมด คนพวกนี้ถูกส่งมาจากองค์กร Temp Aeternalis ให้จับเป็นหรือจับตายหมายเลข 5 ก็ได้ เพราะองค์กรยังมองว่าหมายเลข 5 เป็นบุคลากรที่มีค่า และหมายเลข 5 ก็ขัดขืนและเอาชนะทหารทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย แต่ทหารคนหนึ่งยังไม่ตายสนิทและติดต่อวิทยุบอกให้องค์กรส่งเฮเซลกับชาชามา หมายเลข 5 พยายามฆ่าก่อนที่เขาจะพูดจบแต่ก็ไม่ทัน ทำให้เขาถึงกับต้องพูดออกมาว่าคราวนี้เขาต้องตายแน่ๆ ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน เฮเซลกับชาชาที่กำลังแวะทานอาหารก็ได้เจอกับพายที่อร่อยจนต้องทุบโต๊ะ พวกเขาเลยถามว่าพายนี้ใส่อะไรลงไป พ่อครัวเลยเล่าว่าเคยมีคนเดินทางไกลเพื่อมาถามสูตรอาหารจากเขาพร้อมเสนอเงินอีก 5,000 ดอลลาร์แต่เขาไม่ขาย และตอบกลับไปว่านายคงต้องตัดแขนตัดขาฉันก่อนถึงจะยอมบอก พอได้ยินแบบนั้นทั้งเฮเซลและชาชาก็นิ่งไป และพ่อครัวก็ได้อย่างที่เขาพูดเอาไว้ ทั้งสองคนจับพ่อครัวมาตัดแขนตัดขาพร้อมดูทีวีไปด้วย แต่หัวหน้าก็โทรเข้ามามอบหมายงานใหม่ให้ทั้งคู่ ซึ่งนั่นก็คือการตามล่าหมายเลข 5 นั่นเอง อีกมุมหนึ่งตำรวจกำลังวุ่นวายเรื่องศพมากมายที่สนามแข่ง และกำลังสืบว่าใครเป็นคนก่อเหตุ ดิเอโก้ที่ช่วงนี้ช่วยงานลูโปเลยแวะมาดักรอ เขารู้ว่าอีกไม่นานลูโปคงรู้ว่าหมายเลข 5 กลับมา และดิเอโก้ก็รู้สึกว่าหมายเลข 5 เจ้าเล่ห์เกินไป โหดเหี้ยมเกินไป ใช้ปืนเก่งเกินไป ไม่เหมือนที่เขาจำได้ หมายเลข 5 และเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับต้นๆของดิเอโกทั้งในคดีสังหารโหดที่ร้านอาหารและคดีสังหารโหดที่สนามแข่งซึ่งทั้งสองคดีกลุ่มคนที่ตายสวมเสื้อผ้าแบบเดียวกันและพยานยังพูดถึงเด็กผู้ชายในที่เกิดเหตุทั้งคู่ ดิเอโกรู้ว่านักสืบลูโปเข้าข้างพวกเขามาตลอดพอรู้ว่ากลุ่มอัมเบร่าทำสิ่งที่ถูกต้อง ครั้งนี้ดิเอโกเลยขอเวลาสืบเรื่องหมายเลข 5 ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งลูโปก็ตอบตกลง หลังจากนั้นดิเอโกก็กลับบ้านอัมเบร่า คลาวส์กับอลิสันก็อยู่ที่นั่นด้วยแต่ลูเทอร์ไม่เห็นด้วยเรื่องที่บอกว่าหมายเลข 5 เป็นมือสังหารโหด มองว่าดิเอโกตื่นตระหนกไปเองซึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นอยู่ตลอดและคิดว่าการหันมาสงสัยพี่น้องกันมันเป็นเรื่องไร้สาระ ทั้งสองคนเลยทะเลาะกันใหญ่ อาลิสันที่ยังพูดไม่ได้เลยเดินเข้าไปในห้องของหมายเลข 5แล้วใช้แว่นตาเดียวแกะรอยหาเขาจนเจอและบอกให้เขาเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง ส่วนคลาวส์ที่เห็นลูเทอร์กับดิเอโกทะเลาะกันเหมือนกันก็ถือกระดานวิจี้บอร์ดออกมาคุยกับวิญญาณของโปโกแต่ทันทีที่คลาวส์ได้รู้ถึงสิ่งที่หมายเลข 5 ทำ เฮเซลกับชาชาก็เข้ามาฟาดหัวเขาจนสลบแล้วจับไปห้องเดิมที่พวกเขาตัดแขนตัดขาพ่อครัวเพื่อเค้นข้อมูล คลาวส์พยายามใช้พลังผ่านโทรทัศน์เพื่อขอความช่วยเหลือจากลูเทอร์ก่อนที่เครื่องจะระเบิดไป ขณะที่ร่างจริงของเขาถูกซ้อมจนชุ่มเลือดแต่คลาวส์ไม่รู้จริงๆว่าหมายเลข 5 อยู่ที่ไหน เฮเซลเลยบอกว่าพวกเขาจะฆ่าหมายเลข 5 ให้ได้ก่อนจะใช้ปืนยิงแสกหน้าคลาวส์ ตัดมาที่หมายเลข 5 เขากำลังอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นให้อลิสันฟัง ที่เขาเล่าเอาไว้ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่องโกหกเขาแค่เล่าไม่หมด หลังจากที่หมายเลข 5 บอกลาโดโลเลสแล้วเดินทางกลับไปอดีตเพื่อหยุดวันสิ้นโลกเขาก็ถูกกลุ่มเทมเอเทอร์นาลิสจับตัวได้ระหว่างทาง พวกเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนตำรวจกาลเวลาที่คอยควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้อง การที่หมายเลข 5 จะย้อนเวลากลับไปหยุดวันสิ้นโลกจึงเป็นเรื่องที่ต้องถูกขัดขวาง แต่พวกนั้นสนใจในความสามารถการข้ามกาลเวลาของหมายเลข 5 เลยจับเขาผ่าตัดหยุดการเติบโตของเซลล์ซ่อมแซมร่างกายที่เสื่อมไปตามกาลเวลาเพื่อให้เขากลายเป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบ กลายเป็นผู้รักษาเส้นเวลาที่ไม่เคยทำภารกิจล้มเหลวภายใต้คำสั่งของมนุษย์หัวปลาทอง ถึงแม้จะมีคนที่โหดดิบอย่างเฮเซลกับชาชาแต่หมายเลข 5 คือที่สุดของสายงานนี้โดยอัตราการทำงานสำเร็จ 100% ทำให้หมายเลข 5 ได้รับการฝึกเพื่อทำงานที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเขาก็ได้พบความจริงว่าส่วนหนึ่งของการผ่าตัดปรับปรุงที่เขาได้รับคือการใส่ DNA ของนักฆ่าที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์เข้าไปหลายคน หมายเลข 5 จึงเป็นเหมือนการนำนักฆ่าระดับต้นๆของโลกมารวมไว้ในตัวคนเดียวทำให้ไม่มีใครสู้เขาได้และยังไม่สามารถแก่ตายได้อีกด้วย จึงไม่มีใครเหมาะสมกว่าเขาอีกแล้วที่จะทำภารกิจลอบสังหารประธานาธิบดี พักเรื่องของหมายเลข 5 ไว้ก่อนครับ ด้านลูเทอร์ที่รู้ว่าคลาสขอความช่วยเหลือก็ตามหาจนเจอ แต่เฮเซลกับชาชาดักรออยู่แล้วทำให้ลูเทอร์โดนช็อตไฟฟ้าสลบไปอีกคน ส่วนคลาสที่ถูกยิงตายก็ได้พบกับพระเจ้าที่เป็นชายแก่ในชุดคาวบอย แต่พระเจ้าบอกว่าคลาสอยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะเขาไม่ชอบคลาสและคิดว่าปีศาจก็น่าจะไม่ชอบเหมือนกัน ทำให้นอกจากพระเจ้าจะหน้าตาไม่เหมือนที่คิดเอาไว้ พระเจ้ายังไม่ได้ชอบมนุษย์ทุกคนอย่างที่เข้าใจกันอีกด้วย หมายเลข 5 กับอลิสันย้ายมาคุยกันต่อที่ร้านอาหารจีน แต่โหลปลาทองที่เรียกว่าคามิคาเอลก็เดินเข้ามาคุยด้วยพร้อมให้ฟังเสียงของตัวประกัน ซึ่งนั่นก็คือเสียงแม่แท้ๆของหมายเลข 5 2 วันก่อนที่จะคลอดเขาออกมา ถ้าหากว่าเธอตายหมายเลข 5 ก็จะหายไปด้วย สิ่งที่คามิคาเอลต้องการคือให้หมายเลข 5 กลับไปทำภารกิจลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีต่อให้เสร็จ และที่อลิสันต้องยอมร่วมมือด้วยก็เพราะว่าแม่ของหมายเลข 5 กำลังจะคลอดลูกแฝด และแฝดคนนั้นก็คือลูเทอร์นั่นเอง ด้านเฮเซลกับชาชาก็กำลังวางระเบิดนิวเคลียร์ที่เซอร์เรจินัลเป็นคนคิดค้นในห้องที่พวกเขาจับตัวลูเทอร์เอาไว้ และคุยกันว่าความตายมันจะรู้สึกยังไง ซึ่งก็คงเป็นเพราะความบ้าของทั้งคู่ หลังจากวางระเบิดเสร็จ ชาชาก็ฆ่าเฮเซลทิ้งซะเฉยๆ ก่อนจะฆ่าตัวตายตาม พอตายกันหมด คลาวส์ที่หัวเป็นรูก็ฟื้นขึ้นมาพอดี ภรรยาของพ่อครัวที่ถูกจับมาเลยแก้มัดให้คลาวส์ ด้านหมายเลข 5 กับอลิสันก็กำลังฟังแผนการลอบสังหารเคนเนดีที่จะเกิดขึ้นใน Dallas เท็กซัส ซึ่งแผนครั้งนี้จะนำโดยหมายเลข 5 และเขายังบอกว่าการจะทำแผนนี้ให้สำเร็จจำเป็นต้องใช้การผ่าตัดของเทมเอเทอร์นาลิสด้วย หลังจากรอดชีวิตมาได้ ลูเทอร์กับคลาวส์ก็กลับมาที่บ้านอัมเบลล่าและขุดหลุมศพของโพโกขึ้นมา เดียโก้ก็อยู่ที่นั่นด้วย แต่ศพของโพโกไม่ได้ถูกฝังไว้ในหลุม แต่กลายเป็นศพของทหารเอเทอร์นาลิสแทน เหมือนว่าคลาวส์จะรู้เรื่องที่หมายเลข 5 ลอบสังหารประธานาธิบดีเคนเนดีมาจากวิญญาณของโปโก และพวกเขาก็จะใช้อุปกรณ์บนเสื้อของทหารเอเทอร์นาลิสย้อนเวลาตามหมายเลข 5 ไป ลูเทอร์เลยทักขึ้นมา เพราะพวกเขายังไม่ได้กู้ระเบิดที่เฮเซลกับชาชาตั้งเอาไว้เลย แต่คลาวส์บอกว่าเขากู้ระเบิดแล้ว เพราะเขารู้จักกับวิญญาณที่มีความรู้ด้านนี้ ทั้ง 3 คนเลยย้อนเวลากลับไปปี 1963 ในช่วงเวลาเดียวกัน ตำรวจก็มาถึงห้องที่คลาวส์กับลูเทอร์ถูกจับตัวไว้ก่อนหน้านี้ และพบว่าระเบิดยังทำงานอยู่ โลกเลยถูกระเบิดไปเลย หลังจากนั้นเหตุการณ์จะตัดมาที่ปี 1963 กลุ่มของหมายเลข 5 เริ่มแผนการลอบสังหารประธานาธิบดี ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งการย้อนเวลาไม่ได้เป็นไปตามแผนนัก พวกเขามาโผล่ที่เวียดนามก่อนเวลาที่หมายเลข 5 จะย้อนเวลากลับมาถึง 3 ปี ลูเทอร์ซ่อนตัวอยู่ในป่า เดียโก้กลายเป็นทหาร และคลาวส์เปิดร้านเหล้าเป็นของตัวเองในไซงอนแถมยังมีลูกแล้วด้วย และเมื่อถึงเวลาทั้ง 3 คนก็เดินทางไปร้านของคลาวส์เพื่อวางแผน ซึ่งแผนของเขาคือการใช้เครื่อง televator ที่เขาแอบสร้างไว้หลังร้าน โดยความช่วยเหลือของโพโกในวัยเด็ก ลูเทอร์เลยจะเตือนสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่โพโกเลือกที่จะไม่ฟัง ทั้ง 3 คนเลยใช้เครื่องเดินทางข้ามมาที่ Dallas เพื่อขัดขวางการลอบสังหาร ในการจะฆ่าประธานาธิบดีเคนเนดีหมายเลข 5 ต้องสู้กับตัวเองตอนแก่ที่ไม่เห็นด้วยทำให้ทหารเอเทอร์นาลิสที่มาด้วยกันโดนฆ่าเรียบ แต่พอทหารคนหนึ่งหาจังหวะยิงหมายเลข 5 ตอนแก่ได้ หมายเลข 5 ตอนเด็กที่มาจากอนาคตก็รู้สึกเจ็บไปด้วย แต่ทหารไม่สนใจจะตายทั้งคู่ก็ไม่เป็นไร ดีที่ลูเทอร์มาช่วยเอาไว้ทำให้หมายเลข 5 ตอนแก่สามารถทำสิ่งที่เขาต้องการได้ คือแทนที่จะฆ่าประธานาธิบดีอย่างที่ได้รับภารกิจมา เขาจะยิงมือสังหารที่ซุ่มรออยู่แทน แต่หมายเลข 5 และมือสังหารไม่ใช่ตัวปิดฉากการลอบสังหารครั้งนี้ แต่เป็นอลิสันที่ปลอมตัวเป็นสตรีหมายเลข 1ขึ้นรถมานั่งข้างประธานาธิบดี เธอได้รับการผ่าตัดจากเทมเอเทอร์นาลิสทำให้กลับมาพูดได้ และใช้พลังข่าวลือบอกว่าประธานาธิบดีจะถูกลอบสังหารทำให้ถึงแม้หมายเลข 5 ตอนแก่จะฆ่ามือสังหารแถวนั้นไปหมดแล้ว อยู่ๆก็มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคน และฆ่าประธานาธิบดีเคนเนดีได้สำเร็จอยู่ดี หลังจบภารกิจ อาริสันก็เปลี่ยนเป็นชุดพยาบาล แล้วหนีขึ้นรถฉุกเฉินตามแผน แต่กลุ่มของลูเทอร์กลับนั่งอยู่ในรถด้วย ลูเทอร์ไม่พอใจมากที่อาริสันฆ่าคนเพื่อให้ตัวเองกลับมาพูดได้ แต่จริงๆเธอฆ่าประธานาธิบดีเพื่อปกป้องแม่ของลูเทอร์ต่างหาก แต่ลูเทอร์กลับบอกว่าสิ่งที่พวกเขาควรทำคือการเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องผู้คน ชีวิตของพวกเขาไม่ได้มีค่ากว่าคนอื่นๆที่ไม่มีพลัง และแน่นอนว่าชีวิตของเขาไม่ได้มีค่ามากกว่าประธานาธิบดี หลังจากพูดจบทุกคนก็อยู่ในความเงียบ รู้ตัวอีกทีหนึ่งเปิดประตูรถออกมา พวกเขาก็กลับมาอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันแล้ว โลกยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เป็นลูเทอร์ที่เปลี่ยนไป เขาเลยตัดสินใจจะกลับไปอาศัยในป่าเหมือนช่วงที่ผ่านมา เจ้าหัวปลาทองมาฉลองที่ทุกคนทำภารกิจสำเร็จพร้อมรถไอติม เขาอธิบายว่าที่โลกยังเหมือนเดิม เพราะภารกิจที่พวกเขาทำเป็นแค่การทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วสมบูรณ์เท่านั้น และหากว่าเคนเนดีไม่ตาย เขาจะได้เจอกับเซอร์เรจินัลและจะได้ระเบิดนิวเคลียร์ของเซอร์เรจินัลไป เพราะงั้นสิ่งที่พวกเขาทำจึงเป็นการหยุดวันสิ้นโลกด้วย แต่เรื่องระหว่างหัวปลาทองกับหมายเลข 5 ยังไม่จบ เขาผ่าตัดหมายเลข 5 ให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ทำให้เขาต้องฆ่าคนอยู่ทุกวัน หมายเลข 5 เลยแก้แค้นโดยการทุบโหลจนแตกแล้วกลืนปลาทองเข้าไปทั้งเป็น แล้วเรื่องทุกอย่างก็จบลง ทุกคนแยกย้ายกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือตอนจบของคอมิกชุดที่ 2 ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ